วันนี้เราจะมาพูดถึงลูซิเฟอร์ ทูตสวรรค์ผู้เคยมีหน้าที่แบกแสงแห่งพระเจ้ากันครับ
WitchyCatStudio.
ถ้าพูดถึงลูซิเฟอร์ในภาพจำของคนทั่วไปคือตัวแทนของซาตาน ปีศาจ เจ้าแห่งนรก แต่คำว่าซาตานจริงๆจะต้องอยู่ในตำนานของอาซาเซลไม่ใช่ลูซิเฟอร์ครับ ลูซิเฟอร์เคยเป็นทูตสวรรค์ที่งดงามที่สุด แต่ตกจากสวรรค์เพราะการกบฏต่อพระเจ้า ลูซิเฟอร์ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเย่อหยิ่ง ความทะนงตน และการท้าทายอำนาจเบื้องบน ในสื่อบันเทิงยุคใหม่จะถูกนำเสนอเป็นตัวละครที่หล่อเท่ ฉลาด มีเสน่ห์ แล้วก็แฝงมุมที่น่าหลงใหลมากกว่าความชั่วร้าย ย้อนกลับไปในยุคที่ศาสนายังคงรุ่งเรืองอยู่ ลูซิเฟอร์ที่คนทั่วไปมองก็คือ เขาเป็นตัวแทนของปีศาจสูงสุด หรือศัตรูโดยตรงของพระเจ้า เป็นผู้ปกครองนรก และก็ผู้ลงโทษวิญญาณบาป ภาพของเขาจะถูกใช้ข่มขวัญผู้ศรัทธาว่าถ้าไม่เดินตามพระเจ้าจะถูกล่อลวงและก็ลากลงนรกไป ศาสนจักรใช้ชื่อของลูซิเฟอร์เป็นเหมือนคำเตือนที่คนทุกชนชั้นต้องรู้จักกัน คนเชื่อว่าปีศาจต่างๆ รวมถึงลูซิเฟอร์แทรกแซงชีวิตประจำวัน เช่น ทำให้เจ็บป่วย ทำให้เกิดภัยพิบัติ หรือแม้แต่ดลใจให้ทำบาป ภาพจำของลูซิเฟอร์จึงเป็นศัตรูที่คอยอยู่ในเงามืดของชีวิตประจำวันครับ ในพระคัมภีร์ไบเบิลเอเสเคียลบทที่ 28 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 19 กล่าวถึงกษัตริย์เมืองไทระในเชิงเปรียบเปรยว่าเคยงดงามดุจอยู่ในสวนเอเดน แต่เพราะความหยิ่งผยองจึงถูกทำลาย นักเทววิทยายุคหลังโยงเข้ากับลูซิเฟอร์ผู้ตกจากสวรรค์ ส่วนพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่ 12 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 9 เล่าถึงสงครามบนสวรรค์ มีมิคาเอลต่อสู้กับมังกรหรือซาตาน และซาตานก็ถูกเหวี่ยงลงมายังโลกพร้อมเหล่าทูตที่กบฏ กลายเป็นฐานหลักของเรื่องเล่าการกบฏของลูซิเฟอร์ พระคัมภีร์ลูกาบทที่ 10 ข้อที่ 18 พระเยซูตรัสว่า เรามองเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ ข้อนี้ถูกเชื่อมเข้ากับแนวคิดเรื่องลูซิเฟอร์ที่ตกจากสวรรค์ พระคัมภีร์โยบบทที่ 1 ถึง 2 ซาตานปรากฏต่อพระเจ้า ทำหน้าที่ผู้กล่าวหาและท้าทายความซื่อสัตย์ของโยบ แม้ไม่ได้ใช้ชื่อลูซิเฟอร์ แต่ก็ถูกตีความว่าเป็นบุคคลเดียวกันจนถึงปัจจุบันนี้ จากข้อมูล ลูซิเฟอร์ชักนำเหล่าทูตสวรรค์ส่วนหนึ่งให้ก่อกบฏต่อพระเจ้าหลังจากที่เห็นความไม่เป็นธรรมส่วนตัว เกิดเป็นเหล่าซาตานและปีศาจที่ร่วมถูกขับไล่ออกจากสวรรค์กัน ไบเบิลกล่าวไว้ถึงสงครามในสวรรค์ที่มีมิคาเอลต่อสู้กับมังกรที่มังกรในไบเบิลถูกตีความว่าเป็นซาตาน เนื่องจากการกบฏที่ทำไปและไม่ยอมสำนึกในสิ่งที่กระทำ พระเจ้าจึงให้ลูซิเฟอร์ออกจากสวรรค์ จากพระคัมภีร์จะไม่ใช่สงครามแบบมนุษย์ถือดาบถือหอกต่อสู้กันครับ แต่เป็นการปะทะกันของอำนาจฝ่ายสวรรค์ ในคัมภีร์เล่าว่าเกิดสงครามในสวรรค์ มีมิคาเอลและเหล่าทูตสวรรค์ของท่านทำสงครามกับพญามังกร พญามังกรและเหล่าทูตของมันก็ต่อสู้ แต่พวกมันก็พ่ายแพ้ และไม่มีที่สำหรับพวกมันอีกในสวรรค์ พญามังกรใหญ่คืองูดึกดำบรรพ์ที่เรียกว่ามารและซาตาน ผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งปวง มันถูกเหวี่ยงลงมายังแผ่นดินโลก และเหล่าทูตของมันก็ถูกเหวี่ยงลงมาด้วย ครั้งที่ลูซิเฟอร์อยู่บนสวรรค์ คำว่าลูซิเฟอร์จากพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 14 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 15 ในภาษาลาตินลูซิเฟอร์แปลว่าผู้แบกแสงสว่าง หรือ Morning Star แปลว่าดาวประจำรุ่ง ข้อความนี้ดั้งเดิมพูดถึงกษัตริย์บาบิโลน ต่อมาถูกตีความว่าเป็นการพาดพิงถึงลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์เป็นทูตสวรรค์ชั้นสูง ไม่ได้เป็นแค่ Archangel หรือกลุ่มหัวหน้าทูตสวรรค์โดยตรง หัวหน้าทูตสวรรค์จัดเป็นระดับที่สูงกว่าทูตสวรรค์ทั่วไปก็จริง แต่ต่ำกว่าเซราฟิมและครูปหรือเชราบิม เป็นตัวแทนแห่งความงดงาม พลัง และสติปัญญา สัญลักษณ์แห่งตัวแทนแห่งแสง ความรุ่งเรือง และการสรรเสริญต่อพระเจ้า คำสอนโบราณในพระคัมภีร์เอเสเคียลบทที่ 28 ข้อที่ 13 เชื่อว่าเขาเคยมีหน้าที่เกี่ยวกับดนตรีและการนมัสการ หน้าที่ของเขาบนสวรรค์คือการมอบความงดงามอันสูงสุดของสิ่งสร้าง มอบความสว่างและความรู้แก่เทวดาและมนุษย์ เป็นดาวศุกร์ที่สว่างที่สุดในยามค่ำคืน คำว่าซาตานเป็นเพียงสัญลักษณ์ของผู้ต่อต้าน หลังจากตกสวรรค์ในเวลาต่อมา ลูซิเฟอร์กลายเป็นราชาแห่งนรก หรือผู้ปกครองปีศาจ ผู้บัญชาการกองทัพปีศาจ ผู้สร้างระบบนรกในการลงโทษวิญญาณที่ทำบาป เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมสยบต่อพระเจ้า แต่กลับสร้างอาณาจักรแห่งเงา เขาเป็นผู้ที่ส่องสว่างให้กับด้านมืดของมนุษย์ เช่น ความทะเยอทะยาน ความปรารถนา ในพระคัมภีร์เอเสเคียลมีการพรรณนาถึงลูซิเฟอร์เอาไว้ว่า เจ้าถูกประดับด้วยพลอยทุกชนิด เจ้าถูกสร้างอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่วันที่ถูกสร้าง เจ้าคือครูปผู้ปกป้อง ทำให้ตีความว่าลูซิเฟอร์เคยเป็นทูตสวรรค์ที่งดงามและก็รุ่งโรจน์ที่สุด เอเสเคียลบทที่ 10 อธิบายครูปไว้ว่า เป็นสิ่งมีชีวิตทรงพลัง มีปีกสี่ปีก มีล้อไฟเคลื่อนไหวไปพร้อมกัน แต่ละครูปมีสี่หน้า คือหน้าที่เป็นมนุษย์ สิงโต วัว และอินทรี เป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ของสิ่งสร้าง และพลังอำนาจของพระเจ้า ครูปไม่ใช่แค่ทูตสวรรค์ทั่วไป แต่เป็นสิ่งมีชีวิตสวรรค์ ส่วนเซราฟิมจะมี 6 ปีกตามที่บอกไว้ในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 6 ข้อที่ 2 ครับ อีกหนึ่งความเชื่อที่ถูกพูดถึงกว้างที่สุดอย่างหนังสือเรื่อง Dante's Inferno หรือสู่นรกภูมิดันเต้ ที่เขียนขึ้นโดยดันเต้ อาลิเกรี กวีชาวฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี หนังสือพูดถึงการเดินทางไปในนรกแต่ละขุม ลูซิเฟอร์อยู่ในนรกขุมที่ 9 ซึ่งเป็นขุมนรกที่ลึกที่สุด ถูกขังจมอยู่ในน้ำแข็ง แทนที่จะอยู่ในไฟ เพราะดันเต้มองว่าบาปร้ายแรงที่สุดคือการทรยศหักหลัง และน้ำแข็งคือตราประทับของความเย็นชืดไร้ความรัก ในหนังสือเขาไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่หรือปกครองนรกอย่างที่ว่าไว้ แต่เป็นนักโทษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ถูกขังอย่างไร้อิสระ และนี่คือเรื่องราวที่น่าคิดตามอีกมุมของลูซิเฟอร์ บุตรแห่งอรุณ พลังแห่งดาวศุกร์ ผู้ที่ยังส่องสว่างที่สุดยามค่ำคืน
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟังกันจนจบนะครับ หากใครสนใจคุยมุมมองทางไสยเวทหรือความเชื่ออื่นๆ สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก Discord ด้วยกันได้ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้ กดเข้าไปตรวจสอบกันได้เลย แล้วก็พบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไปครับ สวัสดีครับ